ขับรถมอเตอร์ไซค์เข้าไปกลางหุบเขา ตามรอยหมู่บ้านที่มีอายุกว่า สองร้อยเจ็ดสิบเก้า ปี สัมผัสวิถีชีวิตชาวปกาเกอะญอ กินนอนโฮมสเตย์หลังแรกของหมู่บ้านที่มีชื่อมาจากบทเพลงกล่อมเด็ก และมีความหมายว่าพระจันทร์ ทริปนี้ผมจะพาทุกคนไปชมความงดงามของนาขั้นบันไดเขียวขจีกลางหุบเขาลึก เพลิดเพลินกับเส้นทางธรรมชาติที่น้อยคนจะรู้จักวัดสวยโบราณ ที่ตัวอาคารลักษณะแบบนี้ครับ มีให้พบเห็นเพียงแค่หลังเดียวในภาคเหนือ แวะชิลชิมกาแฟบรรยากาศธรรมชาติ และมาแวะพักบ้านแห่งความคิดถึง โฮมสเตย์ที่รวมตัวคนแปลกหน้า มาใช้ชีวิตร่วมกัน ที่ต้องจองข้ามปีเลย กับทริป สามวันสองคืน กินนอนโฮมสเตย์บ้านแห่งพระจันทร์กลางหุบเขาลึก สัมผัสวิถีชีวิตชาวปกาเกอะญอ จังหวัดเชียงใหม่ครับ
สวัสดีครับ ผมเต้ย go went gone ตอนนี้นะครับผมอยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่ครับ โดยช่วงที่ผมมานะครับคือช่วงฤดูฝนครับเขาว่ากันว่าเป็นช่วงที่นาขั้นบันไดนี้ครับสวยที่สุดเลย โดยผมจะพาเพื่อนๆทุกคนนะครับ ขับรถไปในเส้นทางธรรมชาตินะ ตั้งแต่สะเมิงบ่อแก้วไปจนถึงแม่แดดน้อยครับ ซึ่งหนึ่งในเส้นทางนี้ครับมีเส้นทางเส้นทางหนึ่งครับ เป็นเส้นทางที่ไม่ค่อยมีคนรู้จักเท่าไหร่นะครับแต่ว่าระหว่างทางนะครับมีสถานที่ท่องเที่ยวมากมายครับ รวมไปถึงเราสามารถที่จะเรียนรู้วิถีชีวิตชุมชนตั้งเดิมของชาวกะเหรี่ยงได้ด้วยนะครับ โดยทริปนี้นะครับผมมากับ รถมอเตอร์ไซค์บิ๊กไบค์คันแรกในชีวิตของผมกับ Honda CL500 ครับ
หลังจากที่ผมได้ไปทดลองขี่บ่อยๆ และได้ไปเรียนขับขี่บิ๊กไบค์ขั้นพื้นฐานนะครับ ในที่สุดก็อดใจไม่ไหว รับเข้ามาเป็นพี่ใหญ่ สมาชิกใหม่ของครอบครัวอีกคัน โดยสาเหตุที่ผมเลือก New Honda CLห้าร้อย เป็นบิ๊กไบค์คันแรกนะครับ เพราะเขาถูกออกแบบมาให้เหมาะกับการเดินทางทั้งทางลาดยาง และทางฝุ่นครับ ขุมพลัง ห้าร้อย ซีซี สอง สูบ ท่อไอเสียยกสูง โช้คอัพหน้าขนาดใหญ่ และยางหุ้มโช้คอัพสไตล์คลาสสิกช่วยซับแรงกระแทก ล้อหน้าขนาดใหญ่ สิบเก้า นิ้ว ล้อหลัง สิบเจ็ด นิ้ว และเบาะสไตล์ scrambler นั่งสบายไปได้ทุกสภาพเส้นทางครับ
และผมจะปิดทริปโดยการพาเพื่อนๆไปบ้านหลังหนึ่งครับ ซึ่งบ้านหลังนี้ครับไม่ใช่สถานที่ท่องเที่ยวครับ แต่เป็นบ้านที่เขาเปิดพื้นที่เพื่อให้เพื่อนๆเนี่ยครับไปใช้ชีวิตร่วมกันกับบ้านแห่งความคิดถึง จะเป็นอย่างไร เดี๋ยวผมเล่าให้ฟังครับ จากตัวเมืองเชียงใหม่ครับ ผมขับมาเส้นหางดงสะเมิงนะครับ ใช้เวลาประมาณ สิบห้า นาทีนะครับ ก็มาถึงวัดต้นเกว๋นนะครับ ก็วัดแห่งนี้นะครับ เป็นสถานที่ถ่ายทำละครกลิ่นกาสลองครับ
วัดแห่งนี้มีอายุที่ผ่านกาลเวลามาเป็นร้อยปีแล้วครับ แต่สถาปัตยกรรมแบบล้านนาโบราณแห่งนี้ยังอยู่อย่างสมบูรณ์ครับ โดยมีต้นมะเกว๋นเป็นคำเมืองล้านนาที่ใช้เรียกต้นตะขบป่า ซึ่งมีอยู่ภายในวัดครับ จึงได้ชื่อวัดครั้งแรกว่าวัดต้นเกว๋นต่อมาจึงเปลี่ยนชื่อใหม่เป็นวัดอินทราวาสครับ ซึ่งถ้าเพื่อนๆเคยมีโอกาสได้ไปที่อุทยานหลวงราชพฤกษ์ที่เชียงใหม่นะ ก็จะได้เห็นสวนแสดงสำคัญ และยิ่งใหญ่สง่างามที่สุดกับหอคำหลวง ซึ่งผมเพิ่งรู้เลยครับว่ามีต้นแบบมาจากวัดต้นเกว๋นนี่แหละครับ แล้วสมาคมสถาปนิกสยามในพระบรมราชูปถัมภ์ประกาศให้เป็นอาคารอนุรักษ์ดีเด่น เมื่อปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบสอง แค่ฟังแค่นี้ครับบ่งบอกเลยครับว่าวัดนี้ไม่ธรรมดา โดยความสำคัญของวัดนี้ก็คือ เมื่อก่อนนะครับทางภาคเหนือครับเขาจะมีการอัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุจากพระธาตุสีจอมทองลงมาในเมืองเชียงใหม่ เพื่อให้ผู้คนกราบไหว้สักการะกัน แต่ว่าด้วยเมื่อก่อนนะครับหนทางไม่ดีระยะเวลาในการเดินทางนั้นนานมากๆ ก็เลยมีการแวะพัก โดยอัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุมาประทับอยู่ตรงมณฑปจตุรมุขแห่งนี้ ซึ่งตัวอาคารลักษณะแบบนี้ครับมีให้พบเห็นเพียงแค่หลังเดียวในภาคเหนือ คือพิเศษจริงๆครับ ซึ่งจุดที่น่าสนใจเลยก็คือ ถ้าทุกคนมองรูปจากตัวแปลนนะ จะเหมือนกับมณฑปจตุรมุขที่มีอยู่ด้านซ้ายด้านเดียว รู้สึกไม่สมมาตรกันใช่ไหมครับ ซึ่งข้อมูลที่ผมอ่านมานะ จริงๆแล้วเนี่ยครับไม่ได้มีการอัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุมาจากวัดพระศรีจอมทองเพียงอย่างเดียวครับ แต่อาจจะมีอีกชุดหนึ่งทางทิศเหนือ เพื่อให้การออกแบบสมมาตรกันครับ วัดต้นเกว๋นเนี่ยครับถือว่าเป็นวัดที่มีคุณค่า และเป็นประโยชน์ต่อการศึกษาประวัติศาสตร์ ศิลปกรรม สถาปัตยกรรม วัฒนธรรมประเพณีล้านนามากๆเลยครับ จากนั้นผมก็มาแวะทานอาหารที่อำเภอเสมิงครับ
เสมิงนี้อาหารอะไรขึ้นชื่อครับ
ลาบควายดิบ
ลาบควาย
ค่ะ ลาบควายลาบหมูคั่ว ต้มแซ่บต้มขมอะไรเนี่ย
อ่า ก่อนที่จะถึงที่พักของเราในคืนนี้นะครับนี่ ผมเจอร้านกาแฟร้านหนึ่งครับ ดูวิวครับ
ร้านนี้มีชื่อว่าแม่ขะปูคาเฟ่ครับเป็นร้านกาแฟที่เราสามารถมาแวะนั่งฮิวใจพร้อมกับวิวทุ่งนาขั้นบันไดรับลมเย็นๆซึ่งผมว่าเป็นร้านที่มีความกลมกลืนกับธรรมชาติของชุมชนมากเลยครับ โดยเมื่อขับรถไปอีกประมาณสามกิโลเราก็จะเจอกับหมู่บ้านกลางหุบเขากับหมู่บ้านแม่ขะปูครับ
สวัสดีที่นี่เขาพูดว่าอะไร
โอมือโชเปอร์
โอเมอร์โชเปอร์นะโอเมอร์โชเปอร์แม่แม่ขะปูนี่แปลว่าอะไรครับ
แม่ขะปูมันมันแปลว่าหุบเขา ค่ะเพราะว่ารอบๆมันจะมีแต่ภูเขาใช่ไหมแล้วแม่ขะปูก็อยู่ตรงกลางคือปูแปลว่าหุบหุบเขาอย่างเงี้ยค่ะ
จุดเด่นของที่นี่มีอะไรบ้างครับ
จุดเด่นก็จะมีทุ่งนา มีแบบเอ่อความแบบเงียบสงบเนี้ยค่ะความดั้งเดิมอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าคนที่มาเขาจะบอกว่าเออยังแบบคนก็จะใส่ชุดประจำเผ่าอยู่อะไรเงี้ยค่ะเขาก็เลยชอบทั้งที่แบบเออห่างจากในเมืองแค่แปดสิบโลอย่างเงี้ยค่ะ
การแต่งตัวแบบนี้เป็นยังไงนะครับ
คือยังไม่ได้แต่งงาน ยังไม่มีครอบครัวค่ะ ใส่ชุดขาว
ชุดขาวคือสาวพรหมจรรย์ใช่ค่ะคนที่นี่เขาเป็นชนเผ่าอะไรครับ
ชนเผ่ากะเหรี่ยงค่ะ
อ๋อชนเผ่ากะเหรี่ยง
ค่ะ แต่เรียกอีกแบบก็คือปากยอค่ะ
ปากกากยอ
ใช่ค่ะแปลว่าเอ่อมนุษย์ที่ใช้ชีวิตแบบเรียบง่าย ไม่ซับซ้อน
โดยก่อนที่จะมีชนเผ่าปกากยอมาอาศัยอยู่ในบริเวณนี้นะครับบ้านแม่ขะปูเคยเป็นที่อยู่อาศัยของชาวลัวมาก่อนเมื่อชาวลัวอพยพออกไปประมาณปีพศสองพันสองร้อยแปดสิบเจ็ด ชาวไทยภูเขาเผ่าปกากยอก็ได้เดินทางมาจากเชียงใหม่เข้ามาอยู่ในบริเวณนี้ครับโดยอาศัยมาแล้วเจ็ดช่วงคนรวมอายุการตั้งถิ่นฐานประมาณสองร้อยเจ็ดสิบเก้าปีจนถึงปัจจุบันครับ
นี่คือครั้งแรกในชีวิตเลยนะครับที่ผมมาเห็นเป็นบ้านแล้วก็มีห้องครัว
ใช่
อยู่อยู่ในบ้านเลย
ถ้าหน้าหนาวก็นอนตรงนี้ก็ ผิงไฟตรงนี้ค่ะ ก็อุ่นดีเพราะว่าสมัยก่อนผ้าห่มมันไม่มีเนาะ
อืม ครับ อืม
ต้องอาศัยไฟ
ครับวันนี้มีกี่ชั้นนะครับเนี่ย
มีสามสามชั้นค่ะ
โอ้มีสามชั้นนี่คือไว้
อุปกรณ์นะคะ
อื
อุปกรณ์
ม เราทำข้างใต้เลย
ใช่ค่ะ
โดยโฮมสเตย์ที่ผมมาพักนะครับ มีชื่อว่าเมอเมอลา แปลว่าพระจันทร์ เป็นโฮมสเตย์ที่พอเปิดประตูมาปุ๊บ ก็จะเจอกับทุ่งนาขั้นบันไดแบบนี้เลยครับ โดยเขาจะมีมื้ออาหารที่เป็นเมนูท้องถิ่นของที่นี่ โดยเราอะครับสามารถไปช่วยชาวบ้านเก็บวัตถุดิบสดๆ เพื่อนำไปปรุงอาหารได้เลยครับ โดยเส้นทางในทริปนี้นะครับ เราจะเจอกับธรรมชาติที่สวยงามตลอดสองข้างทางเลย ซึ่งถนนนะครับจะมีความคดโค้งสลับเส้นทางชัน ต้องขับรถกันระวังพอสมควรเลยครับ แต่ด้วยพละกำลังของ cl ห้าร้อย เครื่องยนต์สองสูบคันนี้นะครับ มีแรงบิดช่วงต้นที่จัดจ้าน บิดติดมือ สั่งได้ดังใจมาก ไม่ว่าจะเป็นการขึ้นเนินชัน หรือเร่งแซงในยามคับขัน คือทำได้ดีเลยทีเดียวครับ ตอนเข้าโค้งอะครับจัดว่ากระชับฉับไว แถมช่วงล่างครับเขาเซ็ตมาแบบทั้งนุ่มและแน่นในตัวเดียว อันนี้ถือว่าประทับใจครับ ชุดเกียร์จัดว่ามีความนุ่มนวล เปลี่ยนเกียร์ได้ง่ายและไหลลื่น เป็นรถที่เรียกได้ว่าตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์คน Active Outdoor ที่ชื่นชอบการผจญภัยอย่างผมมากเลยครับ
ตอนนี้นะครับผมมาอยู่ที่ร้านเติบโตคาเฟ่ครับก็เป็นร้านคาเฟ่วิวธรรมชาติครับก็จะมีไม้ไผ่เนี่ยครับ ให้เดินชมวิวธรรมชาตินะครับแต่ความพีคก็คือไม้ไผ่ที่ผมยืนอยู่เนี่ยครับ อยู่บนต้นไม้ครับ ดูครับ สูงใช้ได้เลยครับเนี่ย
กว่า สองร้อย กิโลเมตร จากตัวเมืองเชียงใหม่ ในที่สุดผมก็มาถึงที่นี่ครับ บ้านพักโฮมสเตย์ที่เขาว่าจองยาก มีห้องนอนสำหรับเพื่อนๆที่มาเยือนเพียง สี่ ห้อง โดยแขกที่เข้าพักในวันเดียวกัน ต้องร่วมกินอยู่ใช้ชีวิตแบ่งพื้นที่ในบ้านร่วมกัน ใต้หลังคาเดียวกัน กับบ้านดูเลเลครับ พอตกช่วงเย็นนะครับ พี่อ้ำและพี่ๆสตาฟก็พาผมนั่งรถไปดอยแห่งหนึ่ง เพื่อไปดูแสงสุดท้ายของวันนี้ครับ
ดีไม่เอามอเตอร์ไซค์มา
ที่นี่คือจ้งสวดดอยสายหมอก เป็นดอยที่สามารถมองเห็นดอยอินทนนท์ได้เลย แต่ชื่อเรียกที่หลายๆคนคุ้นเคยกัน นั่นก็คือดอยไม่มีชื่อครับ ใต้หลังคาเดียวกันในบ้านดูเลเลหลังนี้ เราต้องร่วมกินอยู่ใช้ชีวิตแบ่งพื้นที่ในบ้านร่วมกัน กินข้าวหม้อเดียวกัน กับคนแปลกหน้าที่มารวมตัวกันครับ และการได้เล่าเรื่องราวอะไรบางอย่าง กับคนไกลตัวที่ไม่ได้มีอิทธิพลกับชีวิตเรา หรือได้เลือกที่จะพูดกับใครก็ได้ ที่เราสะดวกใจที่จะพูด ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งในการปลดปล่อยความในใจที่ดีครับ เพราะเราจะได้ปลดปล่อยตัวตนแบบไร้ชื่อ ซึ่งอาจจะเหมาะกับบางคน บางช่วงเวลาของคนคนหนึ่งครับ เพราะถ้าเราไม่พร้อมที่จะพูดคุยกับคนอื่น เราก็สามารถฝึกรับมือ บันทึกความรู้สึก ฝึกจัดการกับความรู้สึกด้วยตัวเราเองได้ครับ เพราะสุดท้ายเรานี่แหละ คือเพื่อนที่ดีที่สุดให้กับตัวเองครับ เป็นไงบ้างครับกับทริป สาม วัน สอง คืน ขับบิ๊กไบค์ในเส้นทางสะเมิง บ่อแก้ว แม่แดดน้อยจังหวัดเชียงใหม่ ได้ไปสัมผัสชีวิตชนเผ่าปกาเกอะญอ กลางหุบเขาลึก ที่อยู่กันมานานหลายช่วงคนกว่า สองร้อยเจ็ดสิบเก้า ปี กินนอนโฮมสเตย์ที่บ้านเมอเมอลา โฮมสเตย์หลังแรกของที่นี่ อยู่ที่นี่ผมรู้สึกสงบ และชื่นชมในวิถีชีวิตแบบดั้งเดิมของคนในหมู่บ้านแห่งนี้ครับ ตลอดเส้นทางนี้ครับยังได้มีโอกาสสักการะวัดล้านนาโบราณ จิบกาแฟริมทุ่งนา และปิดทริปนี้โดยการไปพักที่บ้านดูเลเล บ้านแห่งความคิดถึงจากหนังเรื่องดัง ไปกลับทริปนี้ครับ ระยะทางรวมแล้วประมาณ สี่ร้อย กว่ากิโลได้ครับ การขับขี่ที่นี่มีทุกอรรถรสการขับขี่ทางโค้ง ประกอบกับธรรมชาติป่าเขาอันสวยงามตลอดสองข้างทาง พร้อมจุดแวะพักต่างๆ บอกเลยครับว่าถ้ามีโอกาสครับ ต้องมาสัมผัสสักครั้งครับ ทริปนี้ก็เป็นอีกหนึ่งการพิสูจน์ สมรรถนะของตัวรถ Honda cl ห้าร้อย ครับ ทางขึ้นลงเขาตลอดเส้นทางแบบนี้ บอกเลยครับว่าพละกำลังของรถคันนี้เหลือเฟือ เป็นรถ scrambler ที่สอบผ่านทั้งในเรื่องของสไตล์ สมรรถนะ ทั้งในเมืองและนอกเมือง ขับขี่คล่องตัว พลิกเลี้ยวได้รวดเร็ว มีความยืดหยุ่นในการควบคุม ตอบสนองได้เป็นมิตรกับผู้ใช้ทุกระดับ ถือว่าตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ของคน Active Outdoor ที่ชื่นชอบการผจญภัยอย่างผมมากเลยครับ มาถึงตรงนี้นะครับ ผมต้องขอกล่าวคำว่า ตะบลึทุกคนที่ติดตามผมตลอดมาครับ และขอขอบคุณพี่แหลมที่เป็นทั้งเพื่อนร่วมทาง และช่างภาพให้ผมในทริปนี้ ขอบคุณมิตรภาพจากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่ได้พบเจอกัน และชาวบ้านที่ให้การต้อนรับ และมิตรภาพที่งดงามครับ และถ้าทุกคนชื่นชอบนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมในทุกช่องทางของ go went gone ด้วยนะครับ ทริปหน้าผมจะพาไปเที่ยวที่ไหน คอยติดตามไปเลยครับ